เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะกับการประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราเนี่ยปีนี้เดินทางมาปีที่ ยี่สิบ แล้ว แน่นอนครับว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะฮะที่เป็นการการันตีว่าเหล่าคนบันเทิงของเรานั้นได้คว้ารางวัลไปครองนั่นคือเรื่องของ trophy บอกเลยว่าตั้งแต่แรกมานี่ trophy ที่เราเห็นก็คือในส่วนของ trophy นี่คือเป็นการคิดค้นมาเลยนะ
อ
เป็นการนำรูปลักษณ์นะฮะเรื่องราวของการนำเอา
ื ม อา
ไอเดียจากม้วนหนังสือพิมพ์นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะมากลายเป็น trophy สำหรับงานประกาศรางวัลครั้งแรก หลังจากนั้นนะฮะก็ได้ประกาศรางวัลมาเรื่อยๆ ยาวนานมาจนถึง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ แต่แน่นอนครับว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ย trophy ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะฮะหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงจากผัดแพลตฟอร์มจากเรื่องของหนังสือพิมพ์มาสู่ยุคออนไลน์นะครับผมในปีนั้นปีครั้งที่
ค่ะ อืม
สิบแปด เนี่ยเราก็เปลี่ยน trophy ให้เป็นรูปลักษณ์ที่มันดู modern มากขึ้น จะเห็นว่ารูป trophy ของเราเนี่ยจะมีความนำสมัยแต่ยังเป็นรูปลักษณ์เดิมที่เหมือนกับกระดาษหนังสือพิมพ์แบบเดิมของเรานะฮะแต่ทำให้ดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น
อืม
นั่นเองทำให้รูปแบบในปีนี้หลายคนจับตามองกันว่าเอ๊ะปีที่ ยี่สิบ นั้นนะฮะรูปลักษณ์ของ trophy ในการแสดงความยินดีกับเหล่าคนบันเทิงในครั้งนี้นั้นนะฮะจะมีรูปลักษณ์แบบไหนก็ต้องมาลุ้นกัน แต่แน่นอนน้องแพรวจ๋าคุณผู้ชม แน่นอนว่าในส่วนของ trophy ที่สำคัญแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือเรื่องของการันตีความเป็นคุณภาพ
ค่ะ
ที่วัดผลมาจากคณะกรรมการและก็คุณผู้ชมนะฮะที่ร่วมสนับสนุนศิลปินเข้ามาเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะที่เป็นการการันตีถึงคุณภาพจริงๆ
อืม
และก็ผลักดันนะฮะคนบันเทิงของเรานั้นนะครับให้เขาเรียกว่ามีแรงกำลังใจในการทำงานบันเทิงต่อไปเรื่อยๆ นั่นเองนี่ซึ่งในปีนี้เองนะครับในส่วนของผลรางวัลที่เป็นประเภทยอดเยี่ยม
ใช่
ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่ากรรมการจะคัดสรรภาพยนตร์ละคร หรือว่าในส่วนของเพลงเพลงไหนนะฮะที่จะได้ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีของเราในปีนี้